คนเก่ง vs คนกระจอก ต่างกันตรงนี้แหละ 1. คนเก่ง เริ่มก่อนแล้วค่อยเรียนรู้ คนกระจอก รอให้พร้อมจนไม่ได้เริ่มสักที 2. คนเก่ง ฟังคำติแล้วปรับปรุงตัวเอง คนกระจอก โกรธทุกครั้งที่ถูกวิจารณ์ 3. คนเก่ง ขยันทำแม้ไม่มีใครเห็น คนกระจอกทำเฉพาะเวลามีคนดู 4. คนเก่ง รับผิดชอบชีวิตตัวเองทุกอย่าง คนกระจอก โทษโชค โทษดวง โทษคนอื่น 5. คนเก่ง ยอมเสียเงิน เวลาเพื่อพัฒนาตัวเอง คนกระจอก ยอมเสียเวลาไปกับความสบายชั่วคราว 6. คนเก่ง กล้าเริ่มใหม่แม้เคยล้ม คนกระจอก กลัวล้มจนไม่กล้าเริ่มสักที 7. คนเก่ง ใช้เวลาไปกับสิ่งสำคัญในชีวิต คนกระจอกปล่อยเวลาไปกับเรื่องไร้สาระ 8. คนเก่ง เรียนรู้ต่อแม้ประสบความสำเร็จแล้ว คนกระจอก หยุดเรียนทันทีที่รู้แค่นิดเดียว 9. คนเก่ง เลือกอยู่กับคนเก่งกว่าเพื่อพัฒนา คนกระจอกอยู่กับคนอ่อนกว่าเพื่อรู้สึกเหนือกว่า 10. คนเก่ง กล้ายอมรับว่าไม่รู้เพื่อจะได้เรียนรู้ คนกระจอก แกล้งทำเป็นรู้ไปหมดทั้งที่ไม่รู้อะไรเลย 12. คนเก่งทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ไม่มีใครเห็น คนกระจอกทำดีเฉพาะเวลามีคนชม 13. คนเก่ง วางแผนก่อนลงมือเสมอ คนกระจอกทำไปเรื่อยๆ โดยไม่มีทิศทาง 14. คนเก่ง ไม่เคยคิดว่าตัวเองเก่งพอแล้ว คนกระจอกพอใจกับที่ตัวเองเป็นแล้วหยุดพัฒนา 15. คนเก่ง ฟังให้มากกว่าพูดเพื่อเข้าใจสิ่งใหม่ๆ คนกระจอกพูดมากเพื่อให้คนอื่นสนใจตัวเอง 16. คนเก่ง ลงมือทำให้ผลงานพูดแทนตัวเอง คนกระจอกพูดเก่งแต่ไม่เคยทำอะไรจริงจัง 17. คนเก่งเปรียบเทียบกับตัวเองเมื่อวานเสมอ คนกระจอกมัวแต่มองคนอื่นแล้วอิจฉา 18. คนเก่ง เดินหน้าต่อแม้ไม่มีใครสนับสนุน คนกระจอกหยุดทันทีที่ไม่มีเสียงปรบมือ